สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันในคลิปที่สองของฮานอยเนาะก็จะเป็นเลขเด่นตารางนะครับในโค้งสุดท้ายมารวมสามหน่อยเนาะวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ พิเศษนะครับเมื่อวาน เก้าสี่สี่เก้าหกนะครับของเรารอบแรก รอบแรกไม่มานะครับรอบแรกหลุด ปกติสองหนึ่งเจ็ดกับศูนย์สองเนาะ ก็มาเด่นคู่กันเลยนะครับพี่ๆเนาะศูนย์กับสองใครเอา ศูนย์หรือเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับหรือว่าประกบคู่กันเข้าไปที่ศูนย์สองนะครับ ส่วนท่านใดจับวินตารางนะครับแตกสามตัวเนาะสอง หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ สองเนาะสายจับวินก็มาบนล่างเลยนะครับ วี ไอ พี นะครับสี่เก้าเก้าสองศูนย์นะครับมาเด่นคู่กันอีกแล้วเนาะ ใครเอาศูนย์เอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์สองนะครับ ส่วน ในวันนี้นะครับผม วันที่สิบสองเนาะชื่นชอบในตัวเลขแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆ ตารางวันนี้ให้ไปที่เลขห้า เลขหนึ่ง เลขหก เลข หก เลขสาม เลขสี่ เลขแปดนะครับ สายวิ่งวันนี้นะครับผม วิ่งวันนี้ผมให้วิ่งไปที่เลข หนึ่งนะครับสายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปดนะครับ สามตัว ให้ไปที่ ห้า หนึ่งสาม หนึ่งห้าสี่นะครับ ห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าสี่เนาะ อืม เด่นตารางนะครับจะเป็นที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง ห้าสี่แล้วก็ ห้าแปดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะขอให้ ปังๆเฮงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายวิ่งสายรูดสายจับวินหรือว่าสายเจาะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสวัสดีครับ